ผมไพบูลย์ นิติตะวันนะฮะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ
ผม สุทิน คลังแสงครับ สสมหาสารคามจากพรรคเพื่อไทย
ผมรังสิมันต์ โรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ พูดจริงๆ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน คือผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันแปลกประหลาดมาก ถ้าจะมีการแก้ไขรายมาตรา เราก็จะแก้ไขเฉพาะในส่วนที่มันเป็นปัญหาหนักๆจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของกรณีสวที่มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี ดังนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าจะแก้รายมาตรา เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ถ้าเป็นแก้เรื่องใหญ่จะระบบเลือกตั้งจะมีองค์กรอิสระหรือไม่ จะมีสภาเดี่ยวหรือสภาคู่ สิ่งเหล่านี้เราไปว่ากันในสสรให้ประชาชนเป็นคนชี้ขาด
สังคมตลอดเวลาก็มักจะหาว่าพรรคพลังประชารัฐไม่จริงใจที่จะแก้รัฐธรรมนูญ ขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นผู้ถูกกล่าวหาอันดับต้นเลยอะนะฮะดังนั้นเราก็ต้องดำเนินการแก้รัฐธรรมนูญให้เห็นเกิดขึ้นจริงจัง
ที่ต้องอยากแก้ก็เพราะว่าเพราะไอ้ระบบใหม่ที่เอามาทดแทนเนี่ยคือปีหกสิบเนี่ย แบบบัตรใบเดียวเนี่ยเราก็ได้เห็นความโกลาหลวุ่นวายเลือกตั้งปั๊บสองเดือนถึงประกาศได้มีบัตรเศษมีบัตรเขย่งมีอะไรเยอะแยะเกิดปรากฏการณ์กินกล้วยโยกไปย้ายมา เกิดปรากฏการณ์อยู่ดีๆยุบพรรคตัวเองไปรวมกับพรรคอื่น หอบคะแนนชาวบ้านที่ให้มาไปผสมทบกับพรรคอื่นไอ้อย่างเงี้ยเราถือว่ามันจะเป็นระบบที่มันไม่ได้ส่งเสริมให้การพัฒนาการเมืองเลยเพราะฉะนั้นเราถึงมีจุดยืนว่าควรต้องแก้
การที่ไปตั้งสสรเนี่ยบางคนอ้างว่ามาจากประชาชนก็สสก็มาจากประชาชนอยู่แล้วแต่ที่สำคัญทำไม่ได้เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดให้แต่เรื่องการมีสสรนั้นผมดูข้อกฎหมายคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมันไม่เกิดขึ้นแล้วก็หยิบเอาประเด็นที่น่าจะไม่สร้างความขัดแย้งนะฮะในกลุ่มสสด้วยกันเราก็เห็นว่าไม่ควรที่จะไปทำประชามติเพราะมันจะเสียเวลาแล้วก็เราเห็นว่าไม่ควรจะเป็นประเด็นที่ไปตัดอำนาจของสวเขาเพราะมันจะทำให้แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้คิดว่าเราเสนอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบตามรัฐธรรมนูญสี่สิบก็คือให้มีเขตเลือกตั้ง แบ่งเขตสี่ร้อยคนนะฮะแล้วก็จากบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคนซึ่งก็จะตรงกับร่างของพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านั้นที่เคยยื่นนะฮะ
เป็นจุดยืนของเรามาตลอดคือระบบที่เรายืนยันนี่คือสองบัตรแบบสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยมันเป็นระบบที่ ลงตัว เหมาะกับสังคมไทยทั่วโลกยอมรับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือระบบนี้เนี่ยมันออกแบบโดยประชาชนข้อดีของระบบเลือกตั้งสี่สิบนะประชาชนนี่ก็เลือกง่ายชอบพรรคก็เลือกกาของพรรคชอบคนก็กาของคนบางพื้นที่เขาชอบคนเขาไม่ชอบพรรคคะแนนคนก็จะได้เยอะพรรคได้น้อยพรรคคุณต้องไปพัฒนาตัวเองบางพื้นที่คะแนนพรรคได้เยอะคนได้นิดเดียวคนก็ต้องไปพิจารณาตัวเองแต่ระบบเดียวเนี่ยไม่รู้ใครดีใครชั่วมันก็ปนกันอยู่นะเอาใบเดียวเลยบางคนเลวแค่ไหนก็แอบแฝงพรรคก็ได้เป็น
ต่อให้เราสามารถเลือกตั้งแบบปี สี่สิบ ได้ แต่เรายังมีบริบทแวดล้อมทั้งหมดเนี่ยที่แวดล้อมด้วยองค์กรอิสระต่างๆ มีศาลรัฐธรรมนูญ มียุทธศาสตร์ชาติเนี่ยแบบรัฐธรรมนูญ หกสิบ อยู่ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่พวกเรากังวลว่าต่อให้เราสามารถใช้การเลือกตั้งแบบ สี่สิบ ได้เนี่ยมันเป็นทางออกประเทศจริงๆหรือเปล่า ถ้ากองทัพก็ยังไม่ได้มีการปฏิรูป พอกองทัพยังไม่ได้มีการปฏิรูปเขาก็เข้ามายึดอำนาจ แล้วก็สร้างกติกาที่เอื้อต่อคนแค่ที่อยู่ในกองทัพต่อพวกพ้องของตัวเอง เราก็วนไปเวียนมาแบบนี้มาโดยตลอด
จะบอกว่าการใช้บัตรสองใบเนี่ยก็จะทำให้ได้เปรียบอะไรต่างๆมันก็พูดกันได้ทั้งนั้นแหละก็ถ้าจะบอกว่าบัตรใบเดียวพลังประชารัฐได้เปรียบก็พูดได้คือถ้าจะกล่าวหาก็กล่าวหากันได้ตลอดแล้วฮะ ผมว่าเราก็ต้องเคารพในเสียงประชาชนนะ คือถ้าประชาชนเลือกยังไงก็ต้องออกมาอย่างนั้นแล้วส่วนบางคนก็โจมตีว่าทำไมไม่ไปใช้ระบบการเลือกตั้งแบบ เอ็ม เอ็ม พี แบบเยอรมันใช้บัตรสองใบระบบนี้มีข้อยุ่งยากมากยุ่งยากมากกว่าบัตรใบเดียวอีกแต่ส่วนก้าวไกลเนี่ยเขาก็เสียประโยชน์เพราะว่าฐานคะแนนเขาได้มาจากการคำนวณระบบสัดส่วนคือถ้าได้ใช้บัตรใบเดียวได้ดีที่สุดสำหรับก้าวไกลแต่เขาเนื่องจากเขาโจมตีรัฐธรรมนูญหกสิบมาเยอะนะดังนั้นเขาจะไปสนับสนุนบัตรใบเดียวดูแล้วมันก็จะตอบสังคมลำบากเขาก็เลยไปสนับสนุนบัตรสองใบแบบ เอ็ม เอ็ม พี ขึ้นมาเป็นการพูดโดยวาทกรรมพูดแล้วดูดีอ่ะแต่มันไม่เกิดละ
คุณจะปฏิเสธเหรอว่าการใช้ระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสม ถ้าเยอรมนีไม่ประสบความสำเร็จในการพัฒนา คุณจะปฏิเสธเหรอว่านิวซีแลนด์ซึ่งก็เป็นรัฐเดี่ยวเหมือนกับประเทศเราเนี่ย เขาก็ใช้ระบบแบบสัดส่วนผสมแบบคล้ายๆเยอรมันเนี่ยเขาก็สามารถมีรัฐบาลที่ deliver นโยบายไปสู่ภาคประชาชนได้ เราอาจจะดีไซน์นะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเอาแบบเยอรมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทำยังไงให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้
เยอรมันมันก็สองใบเหมือนกันแต่วิธีนับต่างกัน ประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้ระบบเลือกตั้งเยอะที่สุดในโลกมีรัฐธรรมนูญมากที่สุดในโลกเปลี่ยนระบบเลือกตั้งบ่อยที่สุดในโลกเราเปลี่ยนไปบ่อยไปจนเราคิดว่าอะไรที่เหมาะสมกับประเทศไทยเยอรมันเขาก็คิดว่ามันเหมาะสมกับเขาเมื่อก่อนเขาแบ่งประเทศเป็นเยอรมันตกตะวันออกพอเขากลับมารวมกันอีกทีเนี่ยเขาจำเป็นต้องมีรัฐบาลผสมเพื่อการประนีประนอมความปรองดองกันเขาถึงออกแบบรัฐธรรมนูญที่ไม่อยากให้มีพรรคที่แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบทางการเมืองอะไรก็ตามเนี่ยบางครั้งมันมาจากประวัติศาสตร์มันมาจากข้อจำกัดจากบริบทของประเทศเขาของเราไม่จำเป็นต้องไปเอาแบบนั้นระบบเยอรมันเนี่ยมันยังไม่ถูกนำมาใช้ที่เมืองไทย ยังไม่มีงานวิจัยรองรับแต่ไอ้ที่มันดีแล้วเหมาะแล้วมีงานวิจัยรองรับแล้วทุกคนยอมรับแล้วเนี่ยเราก็ควรต้องเลือกอันนี้ก่อนไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะต้องไปแสวงหาของใหม่ที่มันสุ่มเสี่ยง
นักการเมืองหลายคนบอกกำขี้ดีกว่ากำตดนะ เราก็ลองกำดูนะ แต่เราก็พบว่ามันเหม็นเหลือเกิน สุดท้ายเนี่ยมันก็ถูกคว่ำอีกอยู่ดี คือเราจะ ถูกหลอกซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้เพื่ออะไร เราบอกว่าเรากินข้าวทีละคำอ่ะ แต่ข้าวที่เรากินมันเป็นข้าวที่กินแล้วท้องเสียเนี่ย จะกินทำไม นะครับสู้เราบอกว่าเราไปหาหม้อข้าวใหม่เลยดีไหมมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยก็ได้นะครับแต่ว่าในในขณะเดียวกันเนี่ยระบบเลือกตั้งที่ผ่านมา เราก็ไม่สามารถเรียกว่าประสบความสำเร็จในประเทศไทยได้เหมือนกันเพราะถ้ามันประสบความสำเร็จเราจะไม่มาถึงจุดนี้ผมคิดว่าประชาชนจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการแก้รัฐธรรมนูญในรอบนี้ เพราะความตั้งใจของการแก้รัฐธรรมนูญในรอบนี้คือการทำให้พรรคพลังประชารัฐสามารถสืบทอดอำนาจได้ และผมไม่คิดว่าการสืบทอดอำนาจของพลังประชารัฐเป็นประโยชน์เดียวกันกับของประชาชน